สวัสดีค่ะ พบกับมิ้วเขมสอนหนูขาวค่ะ กับรายการ Drive it Easy สนุกขับสนุกรู้ คุณผู้ชมคะ เวลาขับรถในแต่ละฤดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนก็จะมีความแตกต่างกันออกไปค่ะ ดังนั้นข้อควรระวังก็จะต่างกันไปด้วยสำหรับประเทศไทยเข้าสู่ฤดูร้อนแบบเต็มตัวแล้วนะคะ เราจะมีวิธีการขับรถให้ปลอดภัยอย่างไร เดี๋ยววันนี้ลองมาดูค่ะ สำหรับการขับรถให้ปลอดภัยในช่วงฤดูร้อนมีคำแนะนำและข้อควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ ข้อแรกให้ระมัดระวังยางแตกขณะขับขี่ค่ะ ซึ่งปกติแม้พื้นถนนมีการสะสมความร้อนมาก แต่หากยางรถยนต์อยู่ในสภาพปกติ ความร้อนระดับนี้จะไม่ส่งผลอะไรกับยางรถยนต์ค่ะ เพราะขณะที่รถกำลังวิ่ง แรงลมจะเข้าปะทะกับล้อรถที่หมุน จึงช่วยลดอุณหภูมิของยางลงได้นั่นเองแต่ถ้าหากผู้ขับขี่ขับรถเร็วเกินพิกัดยางที่กำหนด หรือเติมลมยางไม่เหมาะสม ถ้าหากขับไปบนพื้นผิวถนนที่มีความร้อนจัดอาจทำให้ยางแตกได้ค่ะ ดังนั้นการเติมลมยางให้เหมาะสมตามค่ามาตรฐานจึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะ รวมทั้งควรตรวจสภาพยางอย่างสม่ำเสมอ หากพบว่ายางมีร่องรอยชำรุด หรือยางเสื่อมสภาพ ก็ควรเปลี่ยนยางเส้นใหม่ค่ะข้อต่อมาก็คือให้ระมัดระวังการเกิดภาพลวงตาบนท้องถนนที่เรียกว่ามิราจค่ะ เนื่องจากอากาศที่ร้อนจัดทำให้ผิวถนนรวมถึงชั้นอากาศเกิดการแบ่งตัวกัน เมื่อแสงแดดเดินทางผ่านชั้นอากาศจึงทำให้เกิดภาพสะท้อนเป็นภาพลวงตาคล้ายมีบ่อน้ำอยู่บนผิวถนนค่ะ ซึ่งอาจส่งผลทำให้ผู้ขับขี่เข้าใจผิด เบรกกระทันหันหรือหักหลบกระทันหันจนทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะข้อต่อมาก็คือควรระมัดระวังนะคะว่าเครื่องยนต์อาจจะเกิดอาการร้อนจัด เพราะถ้าหากว่าขับรถในสภาพอากาศที่ร้อนทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนักขึ้น เครื่องยนต์อาจจะมีอาการ overheat ได้ค่ะ ดังนั้นก่อนเดินทางควรตรวจสอบระบบหม้อน้ำว่าน้ำหล่อเย็นมีการพร่องลงหรือไม่ หากมีการพร่องลงก็ให้เติมให้อยู่ในระดับปกติ ระหว่างขับรถให้หมั่นสังเกตหน้าปัดรถยนต์ด้วยนะคะว่าเกวัดค่าความร้อนผิดปกติหรือไม่ กรณีที่เกวัดความร้อนแสดงผลแบบเข็ม แล้วเข็มวัดความร้อนขึ้นสูงเกินกึ่งหนึ่งกรณีที่เกวัดความร้อนเป็นสัญลักษณ์รูปประหลอด แล้วแสดงผลขึ้นเป็นไฟสีแดง นั่นแสดงว่าเครื่องยนต์มีความร้อนสูงเกินกำหนดค่ะ ให้ผู้ขับขี่หาที่ที่ปลอดภัยและหยุดรถพร้อมทั้งดับเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็หาสาเหตุเพื่อทำการแก้ไขและซ่อมแซมต่อไปค่ะ ข้อต่อมาก็คือให้ระมัดระวังดูแลสุขภาพและร่างกายของผู้ขับขี่ด้วยนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศที่ร้อนจัดย่อมส่งผลต่อสุขภาพร่างกายแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่อ่อนเพลียเหนื่อยง่าย หน้ามืดตาลาย หากฝืนขับรถต่อไปอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงตามมาได้ค่ะดังนั้นนะคะ ถ้าหากว่าผู้ขับขี่มีสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ ก็ควรที่จะต้องรักษาอาการให้หายก่อนนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ หรือหาคนอื่นมาขับรถแทน เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ ต้องขอบคุณ Mazda ด้วยนะคะ ที่ทำให้เรื่องของการใช้รถไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม ส่งคำถามมาได้เลยนะคะ ทาง Facebook Mazda Thailand มิวจะรีบหาคำตอบมาให้ค่ะ วันนี้มิวและรายการ Drive it Easy สนุกขับ สนุกรู้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ